มีดวงที่จะมีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้รับมรดกหรือมีคนอุปถัมภ์สนับสนุนทางด้านทรัพย์สินเงินทองได้เงินได้ทองมาแบบ ง่ายๆแบบฟลุกๆไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากในลายมือของเขา ทางวิชาหัตถศาสตร์จะมีสัญลักษณ์หรือเส้นอะไรกันบ้างอย่างลายมือเคสตัวอย่างที่อาจารย์นำมาให้ดูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายมือของคนที่มีโชคลาภนะคะ สังเกตว่าที่ต้นเส้นชีวิต นี่คือเส้นชีวิตนะคะต้นเส้นชีวิตมีสามเหลี่ยมตรงจุดนี้นะคะซึ่งทางหลักวิชาหัตถศาสตร์เนี่ยสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภความสำเร็จนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีสำหรับสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมไม่ว่าจะอยู่ตรงเส้นไหนหรือตรงเนินไหนในฝ่ามือย่อมส่งผลดีทางด้านโชคลาภความสำเร็จความสุขหรือชื่อเสียงนะคะ สามเหลี่ยมที่อยู่ต้นเส้นชีวิต บวกกับการมี เส้นอาทิตย์ที่สวยงามนะคะชัดๆแบบนี้แล้วก็เป็น V Victory ด้วย จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นผู้ที่มีโชคลาภนะคะฟลุกได้ โชคลาภทางด้านการเสี่ยงลาภลอยลาภจรนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือโชคทางด้านการพนันต่างๆนะคะแต่อาจารย์ไม่ส่งเสริมในเรื่องของการพนันนะคะแต่ตามหลักวิชาหัตถศาสตร์ก็คือโชคทางด้านการเสี่ยงมันก็จะครอบคลุมทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกด้านนะคะ กลับมาที่สามเหลี่ยมบริเวณต้นเส้นชีวิตกับการที่มีเส้นอาทิตย์ที่ชัดสวยในมือนี้เส้นอาทิตย์คมชัดสวยมากนะคะดังนั้นคนที่มีสัญลักษณ์แบบนี้จะเป็นคนที่มักจะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆแบบง่ายๆแบบไม่คาดฝันนะคะซึ่งในลายมือนี้ก็ มีโชคนะคะหลักแสนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วซึ่งเงินแสนนะคะ เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนะคะค่าเงินในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยนะคะมันต่างกันเพราะฉะนั้นถือได้ว่า เขาโชคดีมาแล้วค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ สะท้อนถึง การดูลายมือว่าถ้ามีสัญลักษณ์ดีๆนะคะเส้นดีๆก็จะส่งผลให้มีโชคมีลาภนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูนะคะใครที่มีเส้นแบบนี้ก็เป็นคนที่โชคดีนั่นก็คือ อันนี้คือเส้นวาสนา นะคะและ มีเส้นอาทิตย์มาจากเส้นวาสนา นะคะเส้นอาทิตย์มาจากเส้นวาสนา ใครที่มีเส้นแบบนี้นะคะ เส้นอาทิตย์ก็คือเส้นที่พุ่งขึ้นไปที่เนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะคะและเส้นอาทิตย์เนี่ยเกิดมาจากเส้นวาสนา เส้นวาสนาคือเส้นที่พุ่งขึ้นไปใต้นิ้วกลางนะคะใครที่มีเส้นแบบนี้นี่คือลักษณะของคนที่โชคดีไม่ว่าจะอยู่ในมือซ้ายหรือมือขวาไม่ว่าจะอยู่ในมือของเพศหญิงหรือเพศชายใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นคนที่มักจะมีโชคมีลาภหาเงินคล่องเงินทองนะคะได้มาแบบง่ายๆแล้วหมายถึงชื่อเสียงด้วยนะคะทั้งชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สมบัตินะคะความรุ่งเรืองจะบังเกิดกับเจ้าชะตาผู้ที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ